การที่นายกเทศมนตรีเสนอญัตติด้วยวาจา ถ้าประธานสภาเทศบาลอนุญาต ตรงนี้ถามว่าชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยในประเด็นนี้กันนะครับ ซึ่งเป็นข้อหารือของเทศบาลแห่งหนึ่งนะครับ นายกเทศมนตรีเนี่ยเสนอญัตติด้วยวาจานะครับ ตรงนี้สามารถที่จะเสนอได้หรือไม่ แล้วมีข้อกฎหมายใดเข้ามาเกี่ยวข้องในประเด็นนี้นะครับ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเขาได้มีหนังสือหารือหนังสือตอบข้อหารือนะครับ ที่มท 0804.3/5721 ลงวันที่ 22 มิถุนายน 2553 เรื่องหารือเกี่ยวกับการประชุมสภาเทศบาลตำบลศรีพนมมาศอำเภอลับแลนะครับตำบลศรีพนมมาศอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ตามที่จังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยเขาได้หารือเกี่ยวกับญัตติของนายกเทศมนตรี กรณีที่มีการร้องเรียนกล่าวหาว่านายกเทศมนตรีเนี่ยเสนอญัตติด้วยวาจาต่อสภาเทศบาลในวันประชุมสภาครั้งแรก ซึ่งเป็นญัตติอื่นนะครับ นอกเหนือจากที่กฎหมายและระเบียบกำหนดให้ดำเนินการ และจังหวัดอุตรดิตถ์พิจารณาแล้วเห็นว่า ในข้อ 39 วรรค 5 แห่งระเบียบข้อบังคับการประชุมสภาเนี่ยกำหนดเอาไว้ว่า นอกจากที่กฎหมายหรือระเบียบกำหนดให้ทำเป็นหนังสือ ญัตติดังต่อไปนี้อาจเสนอด้วยวาจาในที่ประชุมสภาท้องถิ่นได้ ในวงเล็บ 5 นะครับ ก็คือญัตติที่ประธานสภาเห็นควรอนุญาต การบรรจุญัตติที่เสนอด้วยวาจาตามวรรค 5 ให้ประธานสภาเนี่ยบรรจุเข้าระเบียบวาระในการประชุมคราวนั้น ดังนั้นเนี่ยเมื่อข้อเท็จจริงปรากฏว่านายกเทศมนตรีได้เสนอญัตติด้วยวาจา พร้อมกับแจกเอกสารรายละเอียดประกอบการยื่นญัตติจำนวน 4 ญัตติ ในวันประชุมสภาเทศบาลครั้งแรก ซึ่งไม่ได้อยู่ในสมัยประชุมตามข้อ 40 ของระเบียบ แต่ได้รับอนุญาตจากประธานสภา และได้ดำเนินการประชุมไปตามระเบียบวาระนั้น จึงถือได้ว่าเป็นการประชุมที่ถูกต้องตามข้อบังคับแล้ว จึงขอหารือว่าความเห็นของจังหวัดอุตรดิตถ์ถูกต้องหรือไม่ ตรงนี้เป็นความเห็นของจังหวัดอุตรดิตถ์ที่วินิจฉัยนะครับ แล้วก็ได้หารือไปยังกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้พิจารณาแล้วเห็นว่า ตามข้อ 38 วรรค 5 แห่งระเบียบข้อบังคับการประชุมสภาเนี่ย ในวงเล็บ 5 ญัตติที่ประธานสภาเห็นควรอนุญาต ทั้งนี้ต้องมีสมาชิกรับรองอย่างน้อย 2 คน และตามข้อ 38 วรรค 6 กำหนดว่าให้ประธานสภาเนี่ยบรรจุญัตติที่เสนอด้วยวาจาตามวรรค 5 ดังกล่าวเข้าระเบียบวาระการประชุมในคราวนั้น ซึ่งเมื่อข้อเท็จจริงปรากฏว่านายกเทศมนตรีตำบลศรีพนมมาศ ได้เสนอญัตติด้วยวาจาเพื่อให้สภาพิจารณาในการประชุมสภาครั้งแรก จำนวน 4 ญัตติก็คือญัตติขออนุมัติแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณรายจ่าย ในหมวดค่าครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้าง ประจำปีงบประมาณ 2551 ญัตติขออนุมัติโอนงบประมาณรายจ่ายประจำปี ในหมวดค่าครุภัณฑ์ที่ดินสิ่งก่อสร้าง ญัตติขออนุมัติ โอนงบประมาณรายจ่ายประจำปี หมวดค่าใช้สอยมาอยู่ในหมวดครุภัณฑ์ และญัตติขอความเห็นชอบจัดหาประโยชน์ในทรัพย์สินโดยไม่ต้องดำเนินการประมูลราคาค่าเช่า ตลาดสดเทศบาลอันเป็นญัตติเกี่ยวกับการขออนุมัติและขอความเห็นชอบต่อสภาท้องถิ่นตามข้อ 27 และข้อ 29 แห่งระเบียบข้อบังคับการประชุมสภา และข้อ 6 แห่งระเบียบการจัดหาประโยชน์ของท้องถิ่น พุทธศักราช 2543 ดังนั้นหากปรากฏว่าประธานสภาเทศบาลได้อนุญาต ให้เสนอญัตติดังกล่าวด้วยวาจาได้แล้วก็ได้บรรจุเข้าระเบียบวาระการประชุมในการประชุมครั้งนี้ การเสนอญัตติด้วยวาจาของนายกเทศมนตรีจึงเป็นไปตามข้อ 38 แห่งระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่น พุทธศักราช 2547 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย โดยสรุปแล้วนะครับ การเสนอญัตติด้วยวาจาเนี่ย ตามข้อ 38 วรรค 5 เนี่ย ก็สามารถกระทำได้ นะครับเพราะว่ากฎหมายเนี่ยกำหนดเอาไว้ว่าญัตติที่ประธานสภาท้องถิ่นเห็นควรอนุญาต นะครับการบรรจุญัตติที่เสนอด้วยวาจาเนี่ยให้ประธานสภาท้องถิ่น อนุญาตเมื่ออนุญาตเนี่ยก็สามารถที่จะบรรจุเข้าระเบียบวาระการประชุมในคราวนั้นได้ นะครับเพราะฉะนั้น ตามข้อ 38 วรรค 5 ในวงเล็บ 5 เนี่ย ก็เป็นอำนาจของประธานสภาที่จะอนุญาตนะครับเมื่ออนุญาตเนี่ยก็สามารถบรรจุเข้าระเบียบวาระการประชุมได้นะครับก็สามารถกระทำได้เป็นไปตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องนั่นเองนะครับ